ได้ทำงานเพื่อพระองค์พระบิดาเจ้าและการงานของพระองค์นั้นจะเกิดขึ้น เพื่อให้เรานั้นได้อุทิศตัวอุทิศตนให้มากมายพระบิดาเจ้า เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นได้อุทิศตัวอุทิศตนให้กับการงานของพระองค์ และให้เรานั้นเข้าไปดูแลผู้อื่นเหมือนที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นได้ทำพระบิดาเจ้าในเพื่อนบ้านของเราและในเพื่อนของเราในทุกๆคนที่อยู่ในคริสตจักรก็เช่นกันพระบิดาเจ้า ให้เรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะได้ช่วยเหลือเขาพระบิดาเจ้า เพื่อการงานของพระองค์นั้นจะได้เติบโตและกระจายออกไปทั่วให้ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกพระบิดาเจ้าลูกเชื่อว่าการงานของพระองค์นั้นจะเป็นส่วนดีและเป็นส่วนเสริม ให้เรานั้นได้ทำในทุกสิ่งทุกอย่างพระบิดาเจ้า และให้เรานั้นได้อุทิศตัวอุทิศตนอย่างขมักเขม้นพระบิดาเจ้าในการงานของพระองค์นั้นจะได้เติบโตต่อไปพระบิดาเจ้าข้าและการงานของพระองค์นั้นจะให้พี่น้องของเราทุกๆคนนั้นได้ร่วมใจกัน ที่จะทำให้การงานของพระองค์นั้นได้เติบโตและเข้มแข็งต่อไปพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและวางใจในทุกสิ่งทุกอย่างพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน